เราเคยสงสัยกันไหมครับว่า ในการทำห้องห้องหนึ่งเนี่ยเวลาเราจะทำห้อง2เตียงเนี่ย ทำไม pattern ของตู้เนี่ยเวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยมันถึงเป็น pattern ที่วางตำแหน่งวางอะไรไว้ให้เรียบร้อยก็คือตรงเนี้ยห้องนี้จะเป็นห้องพักสำหรับเตียงคู่แล้วก็มี2เตียงขนาดเตียงก็อยู่ที่3ฟุตครึ่งคูณ6ฟุตครึ่งครับซึ่งตรงเนี้ยเตียงเนี่ยก็จะเป็น เตียงเดี่ยวก็คือ มี2เตียงเตียงขนาดเล็กสุดครับเข้ามาก็จะเจอตู้เสื้อผ้าก่อนครับก็จะมาเจอพวกตู้เสื้อผ้าก่อนอันนี้ก็คือจะเป็นห้องพักแล้วก็มีการตกแต่งครบพ็อปของงานตกแต่งเนี่ยคือด้วยความที่ห้องเนี่ยครับผมมองว่าอย่างนี้ครับด้วยความที่ห้องเนี่ยมันมีข้อจำกัดมากในเรื่องของ การทำงาน ทุกโรงแรมเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเพื่อที่จะมาทำพื้นที่ให้มันลงตัวแล้วก็ มีโซนแต่งตัวมีโซนทีวีอะไรพวกนี้ครับแล้วก็มีโซนที่สำหรับวางของเก็บของได้อะไรอย่างนี้ครับก็แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละที่เลยครับซึ่งตรงนี้ผมพามาชมเพื่อที่จะ ดูว่าเวลาเราเข้ามาโรงแรมที่มีพื้นที่จำกัดเนี่ยเขาตกแต่งกันยังไงครับแล้วก็แม้แต่ตัวบ้านเองนะครับตัวบ้านเองเนี่ยก็คือเขาก็ใช้วิธีสูตรเดียวกัน ในการตกแต่งแต่ว่าบ้านเนี่ยก็จะมีถ้าเกิดว่าห้องใหญ่ขนาดนี้ตัวของบ้านเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำเป็นพวก walk-in closet ได้ก่อนที่จะเข้าห้องน้ำอะไรพวกนี้ครับ